สวัสดีค่ะทุกคน อย่างที่รู้ว่าเราเป็นวัยทำงานกันแล้วเนาะ
อืม
และยิ่งเราเป็นผู้หญิง
ใช่
การมาทำงานในทุกๆวันมันต้องมีการยังไงแต่งหน้า
ใช่เสื้อผ้าหน้าผมก็ต้องครบตาม step เดิมของเรา
ใช่แต่ว่าวันนี้เราจะมี challenge ที่บอกก็คือเราจะมาทำการแต่งหน้าไปทำงานสไตล์ Korea
อ่า
ภายใน
10 นาทีค่ะ
เร็วไหม
เร็วมาก
ปกติคือแบบโอ้โหเกินนะ10 นาทีอะอย่างน้อยต้องครึ่งชั่วโมงอะแต่วันนี้คือแบบอารมณ์ในสถานการณ์ว่าเฮ้ยฉันตื่นสายมากแล้วมีประชุมอีกแบบตอนเช้าอีก10
เกิน
นาทีฉันต้องเร่ง
ชีวิตมันรีบเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะกำหนดเวลามาให้ว่า10
<laughs> จริง
นาทีว่าเราสองคนจะแต่งหน้าสไตล์เกาหลีไปทำงานทันหรือเปล่านะคะ
และนั่นคือ challenge ไม่พอ
อืม
เรามี reference
เออ
แบบ reference ของเกาหลีซึ่งเราก็ไม่รู้ด้วยนะว่าเราแต่งกับเขาได้ไหมแต่แบบก็จะเป็นโทนน้ำตาลน้ำตาลอะไรอย่างงี้นะคะไม่ต้องเห็นเยอะหรอก <laughs> เดี๋ยวไม่เหมือนเดี๋ยวเราก็จะตั้งไว้ตรงนี้ก็แต่งพยายามแต่งให้คล้ายๆเขาภายใน10
อ่า เพราะเดี๋ยวไม่เหมือน
นาที
ค่ะ
จะทำได้ไหมก็ไม่รู้นะคะ
เดี๋ยวไปดูกัน
โอเคซึ่งวันนี้เราก็หน้าสดกันมาเลยนะ
ใช่ถ้าเห็นก็จะอย่าตกใจนะคะไม่ได้ป่วยนะ
อย่าตกใจเราจะไปสวนกันตอนหลังนะคะอย่าเพิ่งปิดคลิปนี้
ใช่
<laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มเลยไหม10 นาที
ไปค่ะ
1 2 3
ไปค่ะ ขอโชว์อุปกรณ์กันนะคะ จากซึ่งผู้ที่ไม่เคยแต่งหน้าเลยนะคะแล้ววันนี้จะเป็นการแต่งหน้าเต็มในรอบ20 ปีแรก
ตื่นเต้นว่ะ
ไม่เคยแต่งหน้าเลยนะคะแต่เราเป็นพวกเด็กอุปกรณ์นะคะมันต้องเยอะไปก่อน
อันดับแรกที่ผู้หญิงควรแต่งหน้ายิ่งเป็นผู้หญิงผมยาวคือเก็บผมนะคะอย่างนี้
นะคะ ใช่ไปค่ะ
แล้วเราก็จะมีกระจกต้องมีนะคะกระจก
เขาบอกว่าถ้าเราจะแต่งหน้าสไตล์เกาหลีนะคะเขาจะเน้นการเปิดผิวถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเราต้องบำรุงก่อนนะคะใครมีอะไรก็บำรุงเข้าไป
เปิดผิว เฮ้ยพี่เนยเริ่มจากบำรุงเลยเหรอ
ใช่เราต้องเริ่มจากการบำรุงนะคะ
ทันไหมเนี่ย10 นาทีอ่ะก็คือเราอ่ะจะเริ่มจากรองพื้นซึ่งรองพื้นที่ปลายใช้นะคะแนะนำว่าเป็นของL'Oreal ตัวนี้ มันจะเป็นรุ่น True Match ซึ่งแบบโอ้มันดีมากเป็นงานผิวเน้นแบบถ้าใครชอบแต่งสไตล์ Korea แนะนำตัวนี้เลยนี่คือหนูแบบแอบเติมบำรุงมาแล้วไง เราก็เริ่มจากรองพื้นไปเลยนะคะ
ใช่ค่ะอุปกรณ์เราจะเยอะมากแต่โดยปกติอะพี่จะไม่ค่อยแต่งหน้าเวลาแต่งหน้าก็จะมีอยู่แค่3อย่างก็คือเหมือนส่วนใหญ่จะเน้นไปบำรุงมากๆเยอะมาก
ใช่แต่เราแต่งหน้าโทนน้ำตาลไงพี่เนย
ๆอุปกรณ์ไม่ครบยืมเพื่อนได้ใช่ไหมไม่โกงใช่ไหมคะ
เฮ้ยดีทุกคนเดี๋ยวผ่านไป1 นาทีครึ่งแล้วยังลงรองพื้นไม่เสร็จเลยเอาดีงง
จริงเหรอ ของพี่เนยจะไม่เน้นรองพื้นนะคะสำหรับใครที่เป็นแบบว่าสาวๆผิวสองสีอย่างเรานะลองดูว่าสไตล์เกาหลีมันจะรอดหรือเปล่านะไม่เคยแต่งเหมือนกันเราจะบอกเคล็ดไม่ลับให้คือเราอะเคยไปดูรายการหนึ่งมันเป็นรายการแบบว่าพวกแบบบันทึกพิศวงอะไรอย่างเงี้ยจะมีเรื่องแปลกๆมันมีผู้
จริงอะ เดี๋ยวมันถึงวิศวงไม่เกี่ยวเลย งง
งงไหมแต่มันมีเรื่องความสวยความงามอยู่ในนั้นเขาบอกว่ามันมีผู้หญิงคนหนึ่งอายุ62แล้วเขาอ่ะ ก็มีสามีมาหลายคนแล้วอยู่ๆเขาก็ไปแต่งงานกับเด็กอายุ3อายุ25
ฮะ
อายุ25ซึ่งหน้าเขาอ่ะอายุแค่เหมือนผู้หญิง30เองอ่ะ
ไม่จริงหรอ
ใช่แล้วเขาก็มีเคล็ดลับมาว่าทำไมเขาถึงแบบว่ายังสวยยังสาวอยู่เขาบอกว่าเขาอะมาร์กหน้าทุกวันซึ่งอันนั้นอ่ะเป็นสิ่งที่พี่เนยทำทุกวัน
มาร์กหน้ามาร์กชีทใช่ไหมหรือแบบมาร์กอะไรก็ได้
ใช่ มาร์คชีทด้วยแล้วก็ใช้ sleeping mask แบบโบกโบกโบกแล้วก็นอนไปเลยอย่างเงี้ย
อ่า อันนี้ไปก็ใช้เป็น palette เขียนคิ้วนะคะจะไม่ใช้เป็นดินสอไม่ชอบดินสอเพราะมันทำให้คิ้วแข็งอะ
วิปกติไม่ใช้อันนี้นะคะอันนี้เขาเรียกว่าอะไร BB เหรออันนี้รองพื้นปะ
รองพื้นรองพื้น
อันนี้รองพื้นนะคะปกติอะเนยจะไม่ใช้เลยนะแต่ว่าวันนี้ลองสักหน่อยแล้วกันอ่ะลองดูนะคะคือเราก็ไม่รู้ว่าเพราะเราแต่งหน้าไม่เป็นเลือกเบอร์ไม่เป็นด้วยที่สำคัญ
อ่า
เราก็พยายามหาที่มันใกล้เคียงที่สุดทุกคนบอกก่อนว่าการขยี้หน้าแบบนี้ไม่ถูกต้องนะคะแต่ว่าเรารีบนะคะ
ถ้าให้เร็วในการเกลี่ยรองพื้นก็คือใช้ cushion เอ้ยไม่ใช่ใช้พัฟ cushion หรือว่าฟองน้ำเกลี่ยก็จะเร็ว
ใช้มือค่ะ
อะไรอย่างนี้
ใช้มือเร็วกว่า
แบบบางหรือบางคนถนัดยังไงก็ได้
ใช่ก็แล้วอะไรต่ออะ ลงพื้นแล้วอะไรต่อลงไป
รองพื้นแป้งแป้งพี่เนยแป้ง
แป้งพับใช่ไหม
เอ้ยแต่ว่ามีเทคนิคในการแบบบางคนอะลงแป้งทันทีที่ลงรองพื้นเสร็จใช่ไหมจริงๆมาทำให้หน้าเป็นคราบนะ
อ้าวเหรอ
ใช่เราต้องรอแบบทำนู่นทำนี่ไปเขียนคิ้วก่อนก็ได้นะแล้วค่อยมาลงแบบแป้งซับเพราะว่ามันจะทำให้ ผิวเนียนแล้วก็ไม่เป็นคราบ
เมื่อวานเราได้ไปดูเคล็ดลับการแต่งหน้าสไตล์เกาหลีจากน้องแป้ง พนักงานในออฟฟิศของเรานั่นเองนะคะเขา
พี่เนยจะ5 นาทีแล้วเอาดี
เฮ้ยยังปากยังไม่ไปเลยนะ
เออ ก็คือพี่แป้งยังไงโอเค
แป้งบอกว่า เกาหลีเนี่ยมันต้องเก็บขอบปากใช่ปะมันต้องเป็นแบบพวกแบบขอบปากไม่ชัดเบลอๆน้องก็เลยบอกว่าให้เอาอีเนี่ยทาไปก่อนนะคะเอาลองดูว่ามันจะได้ไหมนะ
อ่า เบลอเบลอ ombre ออกมา ก็คือ
แล้วยังไงอ่ะงั้นอันนี้แป้งพับเราเอาไว้ที่หลังเฮ้ยลงอะไรอ่ะลงตานะพี่
คิ้ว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 
คิ้วเหรอ
คิ้วคิ้ว
เฮ้ยคิ้วหายไปไหน
คิ้วคือมงกุฎของหน้าเราลืมได้ยังไงพี่เนย
ปกติใช้แค่3อย่างก็คือคิ้วปากแล้วก็ออกจากบ้านได้เลยนะดูดิเหลือแค่นี้นะคะ
ทาลิปรอไว้ก่อนเลย
อุ๊ย คิ้วลงไปยังอ่ะ
ลงแล้วพี่เนย
เฮ้ยทำไมรีบอ่ะ
ถ้าเทคนิคกับคนที่แบบเขียนคิ้วไม่ค่อยเก่งหรือแต่งหน้าไม่ค่อยเก่งนะคะอย่างพี่เนยเนี่ยก็คือแนะนำให้กันคิ้วก่อนให้เป็นทรงเพราะคิ้วของเรามันจะมีทรงใช่ไหมแล้วก็เขียนไปตามรูปคิ้วเลยซึ่งเกาหลีอ่ะเขาจะเน้นเป็นทรงคิ้วตรงใช่ไหมแต่
อ๋อ
เราไม่มีเวลามาทำให้คิ้วมันตรงเราก็เขียนไปตามคิ้วของเราไป
เราจะมาเป็นเกาหลีผสมใส่ฝอเบาๆนะคะ
เออได้แล้วก็ shading กรอบหน้าสำหรับคนที่หน้าบานนะคะพี่เนย
หน้าบ้านเหรอ
ใช่หนูว่าหน้าบาน
อ๋อ เราจะมาทำ dolly eye ได้ไหม dolly eye
โอ้ยทันหรอแม่เนี่ย5 นาทีจะ6 นาทีแล้วเนี่ย แรงแรงนะ
อยากทำอ่ะ
แต่เฉดหน้าก็เฉดไปเลยนะคะตามกรอบคนที่มีเหนียงมี แก้มเหนียงปลายก็คือ
ชีวิตฉัน
ไม่น่าได้ตามเล็บไปพี่ <laughs> สิ้นหวังว่ะตอนนี้ เปลี่ยนโทนกระทันหันนะคะเพราะเอา palette มาผิด งง
อันนี้คือก็ไปดูเขามาเขาต้องเขียนเต็มเต็มตาเหรอเต็มเต็มไปเลยเนาะเกินเกินเนาะ
ก็คือใช่ของปายจะใช้สีเข้มตรงนี้พี่เนย เข้มอะทาตรงเนี้ยให้เป็นสามเหลี่ยมตรงตาใช่
อ๋อตรงหางหางเหรอ
แล้วก็เกลี่ยๆให้มันฟุ้งๆนะคะแค่หักแค่แบบช่วงนี้มันถึงครึ่งตานะแล้วเพื่อความรวดเร็วก็ใช้นิ้วไปเลย
ใช่เห็นไหมบอกแล้วนิ้วอะ the best
6 นาทีแม่
เฮ้ยไม่เสร็จเลยเดี๋ยวนะ
อ่ะแล้วก็ใช้วิงวิงนะคะที่เป็นวิงวิงแบบ glitter หัวตาไปความเกาหลีเกาใจเขาต้องใช้มีความ dolly eye นี่ไงเราก็เอา glitter มาทาหัวตาล่างเนี่ยตรงเนี้ย เห็นปะ
อ๋อเติมมันเข้าไปใช่ไหม
เนี่ย ใช่มันก็จะมีความเกาหลีกรุบ
เกาหลีเกาใจนะ
เกาหลีแค่นี้จบไม่มีเวลาเราใช้เป็นอายไลเนอร์นะคะที่แบบใช้แบบเป็นดินสอเขียน
เขียนอะไร
เขียนตาเป็นอายไลเนอร์ใช่เขียนตาด้านใน
เขียนตาด้านในถูกไหมเขาจะเขียนตาด้านใน
ซึ่งเราจะมีการยกหางขึ้นนะคะแล้วก็กรีดไปเลย
ภาพนี้อาจจะสยองนิดนึงนะคะทุกคน
ซึ่งการยกเนี่ยมันทำให้เราเขียนได้เฉียวมากขึ้นแล้วก็อ่ะแล้วก็วิงออกไปเลยนะทุกคนแล้วก็ทำยังไงให้มันคมใช่ไหมแล้วก็ใช้เล็บเราเนี่ยแหละกรีดออก
อุ้ย อืม
ให้มันแบบหรือกรีดออกอย่างเงี้ยให้มันสวิงออกไป
อ๋อ นี่นะแล้วเราก็มัวแต่ดูน้องนะไป8 นาทีแล้ว
แรงนะแม่ แล้วก็ปัดแก้ม
อือหือ
แนะนำว่าต้องมีแปรงที่เป็นพุ่มใหญ่ๆแบบนี้เอาไว้สำหรับปัดแก้มถ้าใครแบบเป็นคนแก้มเยอะให้ปัดเฉียงขึ้นอย่างเงี้ยเฉียงขึ้นเนี่ย
เฉียงเฉียงใช่ไหม
กับโหนกแก้มนะคะมันจะทำให้หน้าเฉียวขึ้น
เดี๋ยวนะฉันจะทำอะไรต่อฉันลืมไปหมดแล้วตรงเนี้ยทุกคน
ปัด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 
40 วินะ
ไม่ได้นะ ฉันจะไปป่าซีๆแบบนี้ไม่ได้นะลาป่วยได้ไหมเราลาป่วยได้ไหม
ลาป่วยไปเลยค่ะ ลางานไปเลย
ขอลางานค่ะ
ก็ปัดอย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็ทาลิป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 
อุ้ย ลิฟต์เหรอลิฟต์แล้วเหรอ
ลิปก็ที่ปลายลงไปก่อนนั่นแหละคือเป็นของตัวนี้เป็น lip tint ที่เป็นรองพื้นปากใช้ดีมากติดทน แล้วก็ใช้เป็นลิปสีเข้มๆนะคะทาในปาก
อืม
แล้วก็เม้มๆเกี่ยวๆมามันก็จะมีความเกาหลี
นี่นะคะแป้งบอกว่า เกาหลีจะต้องอะไรนะขอบ
ใช่ให้มันดูแบบเลอะๆฟุ้งๆ
10 นาทีแล้วแต่ให้เด็ก ให้เด็กได้ไง
เล่นอะเล่นอะไร
มันไม่เสร็จมันไม่แล้ว มันไม่ได้
เราทาปากเสร็จแล้วเราเหลือแค่ว้าย
ว้าย แก มาคาร่ามันไปอยู่บนคิ้วของฉัน
ที่ดัดขนตาไปใช้เป็นของอะไรนะพี่เนย ของอะไรอะโม อะไรวะ อะไรวะลืมอะอันเนี้ยที่เป็นอย่างเงี้ย ก็คือสภาพเย็นมากใช้ดัดได้ดีค่ะพกพาก็สะดวก
ของพี่เนยจะใช้ที่ดัดขนตาของ เคอะไรนะคามะนะคะไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่า
อุ้ยเสร็จแล้วอุ้ยสวยนะเนี่ยเห็นป้ามันทัน
อันนี้เราเอาชุดมาด้วยปะ แบบว่าชุดที่มันเข้ากับการแต่งหน้าอะไร
เอาชุดมา เป็นเข้ากับการแต่งหน้าแล้วก็เข้ากับการที่เราสามารถใส่ไปทำงานได้ด้วย
ใช่
ก็คือเป็นสไตล์แบบสไตล์ office
อะเกาหลีเกาหลี office นะคะตอนแรกอะพยายามที่จะโคมให้เป็นอะไรนะเลขาคิม
ใช่ แต่
แต่มันไม่ได้
แล้วเดี๋ยวพอเราแต่งตัวเสร็จเรามาแนะนำอุปกรณ์สักนิดนึงแบบว่าเมื่อกี้เราใช้อะไรไปบ้างเนาะสำหรับคนที่เขายังดูไม่ทันอะไรเงี้
ได้ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันก่อนใช่ไหม
ย ได้
โอเคค่ะเดี๋ยวมานะคะ
ไป finish look ก่อนนะคะ โอเคนี่ก็คือ finish look นะคะก็คือเดี๋ยวเราขอแนะนำก่อนว่าทำไมเราถึงเลือกเป็นชุดแบบนี้
ค่ะ อ่า
เดี๋ยวเริ่มจากหนูก่อนไหม
ได้เริ่มจากน้องปายก่อนเลย
ก็คือที่ปายเลือกเป็นชุดนี้นะคะเพราะว่าด้วยหนึ่งที่สภาพอากาศบ้านเรามันไม่ได้หนาวเหมือนโคเรียเนาะ
อืม อืม
ข้างตัวข้างในเนี่ยปายจะเลือกเป็นเสื้อยืด
อืม
ซึ่งอาจจะมีกิมมิคซึ่งไม่ใช่ขาวล้วนเนาะก็จะมีตัวอักษรอะไรใส่กับกางเกงยีนเพราะว่าจะได้ดูทะมัดทะแมง
อ่า อืม
บางคนแบบต้องลุยนู่นลุยนี่ออกกองแบบปายอย่างเงี้ยมันใส่กระโปรงมันก็ไม่ค่อยสะดวกอะเนาะ
อ่า อ่าฮะ
ครบชุดเสร็จปุ๊บบางทีมันยังดูไม่เก่า
อืมแล้วยังไง
ความโคเรียเนี่ยเขาจะมีกิมมิคนู่นนี่นั่นเราก็เลยเลือกสูทตัวนี้ซึ่งสูทตัวนี้ก็เลือกผ้าที่ไม่ต้องหนาแบบเป็นสูทปกติ
อุ้ยผ้านุ่ม
พวกแบบมันจะแบบบางๆนุ่มๆไม่ร้อนเลยแล้วก็เลือกที่จะมัดผมตอนแรกที่ปลายปล่อยผมแล้วรู้สึกว่าชุดมันดูแบบด้วยความ
อ๋อ มันเยอะอยู่แล้ว
มันเยอะแล้วตรงนี้พอเราปล่อยผมมันจะตันดังนั้นเราเลือกที่จะรวบผมขึ้นไปให้มันดูแบบ
อ๋อ อ่า โชว์สรีระของหน้ารูปทรงใช่ไหม
ใช่ ใช่
อ่า
มันก็ดูแบบไม่ตันแล้วก็ดูเพียวขึ้นด้วยอะไรอย่างนี้เนาะ
อื
แต่ของพี่เนยเป็นยังไงบ้างด้วยความที่เป็นคอเต่ามามีความเพิ่มเป็นโคเรียนู่นนี่นั่นแต่ด้วยลุคพี่เนยอะถ้ามัดผมอาจจะดูวัยรุ่นไปอะไรใช่ไหมคะ
ม อืม
การที่ปล่อยผมแล้วก็ดัดลอนแบบนี้ก็ทำให้เราดูเป็นสาวหวานมากขึ้น
อ่า
เนาะ
ใช
สวยแล้วก็มีกิมมิกเนี่ยไปกับพี่เนยก็จะเลือกใส่เป็นนาฬิกามันก็ดูเพิ่มเป็นความแบบความ
่
office วัยทำงานขึ้นมานิดนึงจะไม่ดูเด็กเกินไป
ใช่ เราก็เลือกอ c เซสซอรี่ที่มันเข้ากับโทนสีการแต่งหน้าแต่งตัว่ของเราด้วยค่ะพี่เนยเลือกตัวนี้มาเพราะรู้สึกว่าเราไปดูมาเกาหลีเนี่ยเขาก็จะแบบว่าเสื้อแบบคอเต่าเพราะมันหนาวแต่ว่าด้วยความผ้าของเราอะเรารู้สึกว่าด้วยตัวเราเองใส่นะมันไม่ได้ร้อนเพราะฉะนั้นก็เลยเลือกแบบนี้มาส่วนกางเกงก็ใช้เป็นแบบกางเกงสแล็กทั่วไป
ใช คอเต่า อืม ใช่ ใช
หาที่มันมี
่
detail แบบน่ารักน่ารักดูเป็นเกาอะค่ะค่ะ
ก็คือ point สำคัญก็คือต้องเลือกผ้าที่ไม่หนาให้มันเหมาะกับสภาพอากาศของเราด้วย
อ่า ใช่ทีนี้ใครมาเห็นความสวยของเราตอนนี้ก็อยากรู้ใช่ป่ะว่าเมื่อกี้เราใช้อะไรกันไปบ้างเออ
ขอเริ่มเป็นตัวแรกที่ปายแบบแนะนำก็คือคร่าวๆแล้วกันนะทุกคนไปเร็วๆก็คือตอนที่ปายแนะนำปายใช้รองพื้นเป็น L'Oreal True Match บวกกับ cushion ของ Innisfree นะคะใช้คู่กันด้วยความที่รองพื้นเขาเกลี่ยง่ายเพราะ cushion เนี้ยมันทำให้เกลี่ยรองพื้นได้เนียนแล้วก็เร็ว
อื
แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ปกปิดมากเนี่ยรอยสิวปลายแบบ
ก็ยังมีอยู่ใช่ไหมแต่ถ้ามีแบบนี้เขาบอกว่าให้ใช้นะคอนซีลเลอร์
ก็ยังมีอยู่อะไรเงี้ย ใช
ในการปก่ปิดนะคะ
ใช่แต่ว่าไม่ชอบใช้
แต่ถ้าเราใช้ปกปิดเยอะๆมันจะไม่ดูเก่าแล้วนะมันจะไม่ดูเป็นธรรมชาติแล้วถูกไหมมันจะดูแบบ
อืม
หนาเกินไป
ใช่ เพราะว่างานเกาอ่ะเขาจะเน้นงานผิวไง
เน้นงานผิว
ต่อไปเมื่อกี้พี่เนยใช้อะไรที่เป็นบำรุงหน้า
ค่ะ ของพี่เนยอ่ะโดยส่วนใหญ่บำรุงหน้าแบบไหนก็ได้แต่เราจะใช้เป็นแบบเขาเรียกอะไรเซรั่มอะค่ะที่มันจะเป็นน้ำเจลใสๆแล้วก็จะใช้เป็นครีมกันแดดเลยนะคะเพราะว่าตัวนี้มันจะเบามากๆหาเน้นที่เป็นแบบเกาหลีอะเขาจะมีความบางเบาอยู่แล้วเสร็จปุ๊บเราก็จะไปลงอันนี้เหมือนกันตามปกติอะพี่เนยไม่แต่งหน้าแล้วจะไม่ใช้แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าสักนิดนึง
อืม อืมใช่ อืม เพิ่มความแบบเนียนของหน้าเข้าไปหน่อ่ย
ใช ก็จะใช้เป็นตัวนี้ก็ทาบางๆเหมือนกันใช้มือแบบลูบไปเลยเพราะบางทีถ้าพี่เนยใช้อุปกรณ์เกลี่ยมันไม่ทั่วมันไม่มั่นใจค่ะประมาณนี้อ่ะ
เออ อ่า ใช่ ใช่ซึ่งพอยสำคัญของการแต่งหน้าไม่ใช่เครื่องสำอางนะทุกคนมันคือผิวหน้าของเรา
ใช่
มันคือขั้นตอนการบำรุง
ใช่ค่ะ
ดังนั้นทุกคนต้องบำรุงก่อนที่จะแต่งหน้านะ
ใช่ อ่ะต่อไป
แล้วก็อุปกรณ์ที่ปายแนะนำอีกอย่างหนึ่งที่ถ้าอยากแต่งหน้าเร็วอ่ะควรจะติดไว้ก็คือ palette ที่มันเป็นแบบเป็น palette ที่มีทั้งสี matte สีเป็นมีหลุมๆหลายๆหลุมอ่ะเพราะว่าจะแต่งหน้าสายเกาอ่ะ
อ่า
glitter ก็คือสำคัญอยู่นะ
อ่า
ใช่ให้มันดูฉ่ำๆใช่ไหมอันนี้ก็จะแบบเราก็สามารถเลือกได้ทั้งโทน matte มาทาหลังตาแล้วก็ตัว glitter ตัวเนี้ยเอามาทาหัวตาให้มันมีความเกาแล้วก็แถมเอามาเป็นไฮไลท์ได้ด้วยนะ
อ๋ออันเดียวคือครบเลยใช่ไหม
ใช่
ของพี่เนยอ่ะถ้าเป็นเรื่องตาเนาะของพี่จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ
โอ้ยอย่างนี้ก็ดีนะแบบที่ปายบอกว่าเราสามารถที่จะใช้แปรงแต่งหน้าทาแก้มแล้วก็จุดๆกับตาได้เหมือนกันก็เร็วเหมือนกัน
ได้ ใช่ส่วน glitter อ่ะคือด้วยความที่เราก็ไม่รู้ว่าใช้อะไรบ้างนะเราไปซื้อตัวอายไลเนอร์อันนี้มาแล้วมันจะมี glitter อันนี้มาให้
อ๋อนี่ก็ 2 in 1
ใช่เรารู้สึกว่ามันสวยเห็นปะสีมันจะเป็นแบบนี้
ฝั่งหนึ่งก็สามารถเป็นไฮไลท์อย่างนี้ได้อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นอายไลเนอร์กรีดตาอันนี้ก็ดีพกพาง่ายด้วย
ใช่ อายไลเนอร์ ใช่ค่ะ
ส่วนลิปก็อย่างที่ปายบอกว่าถ้ามันรีบจริงๆอ่ะแนะนำเป็นตัวนี้ทาง่ายเติมง่ายแล้วก็ติดทน
อ่า
ก็คือเขาจะเป็นมีความเป็น tint นะคะทาเหมือนเป็นแท่งแต่ว่าทาออกมาก็จะมีความเป็น tint สวยๆแนะนำแนะนำแนะนำ
อืม ใช่ ทีนี้ส่วนลิปสติกของพี่เนยเนี่ยไปลองตัวนี้มาสาสีก็คือมันจะเบามากๆแต่ว่ามันไม่ใช่เนื้อ
ซาสีนี่ก็ดัง
matte จ๋าที่แบบติดขนาดนั้นนะคะ
อืม
แต่ว่ามันก็ไม่ทำให้ผิวแห้งทีเนี้ยพอมันลงอันนี้ไปปุ๊บอะเราเป็นผิวสองสีมันจะดูยังไม่แบบยังไม่เด่นมากก็เลยใช้ตัวเนี้ยอีกอันนึงเนี่ยมาเติมด้านในอย่างเดียวนะคะตัวนี้ก็จะเป็นแบบสีที่แบบสว่างเข้มขึ้นมาหน่อย
มาเติมในปาก ใช่เพราะความโคเรียเขาจะไม่ทาจบที่สีเดียว <laughs> สองสีขึ้นไป
ใช่ มันต้องผสม
ใช่อ่ะก็ประมาณนี้สำหรับอุปกรณ์ที่เราใช้แล้วก็แนะนำนะคะให้เลือกใช้เป็นไงวันนี้
ค่ะ สนุก
เนาะหนูว่าหนูสนุกมากเลยอ่ะมันเป็นการลุ้น10 นาทีมันลุ้นจริงนะ
ใช
มัน่ไม่พออ่ะแต่ก็ก่อนจะจบกันไปขอพูดถึงประเด็นนี้นิดนึงก็คือเป็นประเด็นที่แบบพวกเราก็เจอกันมาที่เราเลือกมาทำ
อืม
EP เนี้ยเพราะว่าเราอยากจะสื่อสารว่า การทำงานเนี่ยมันควบคู่ไปกับการแต่งหน้าด้วยนะจากประสบการณ์ที่ปายและพี่เนยเจออะ
อืม ใช่ จากประสบการณ์ของเรานะของพี่เนยแบบไม่ได้เจอแบบที่มันเป็น negative มากแต่ว่าเราเคยไปทำงานที่หนึ่งแบบเป็นร้านขนมแล้วเราก็ไปสมัครงานปุ๊บแล้วเขาก็บอกว่าเอ้ยทุกคนที่เป็นพนักงานที่นี่จะต้องแต่งหน้าไม่ว่าจะหญิงหรือชายแต่ชายเขาก็จะเป็นแบบว่าอาทาแป้งเบาๆอ่า
อ่า อ่ะผู้ชายด้วยเหรอพี่เนย
ใช่ก็จะมีทาแป้งเบาๆถ้าปากคล้ำมากก็อาจจะใช้เป็นลิปอะไรที่มันดูแบบดูดี
ลิปมันเปลี่ยนสีอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วพี่ก็ถามเหตุผลเขาว่าเอ้ยทำไมต้องแต่งหน้าล่ะเขาบอกว่าถ้าหน้าเราสวยเนี่ยขนมของเขาอะก็จะน่ากินไปด้วย
อืม โอ้มันเกี่ยวข้องกับภาพลักษณ์ของร้านเขาไปเลยเนาะ
เออ ใช
อ๋ออาจจะด้วยเราอะทำงานเป็นแบบต้องเจอลูกค้าอยู่หน้า front นี่ใช่ไหมคะ
่ อืม ใช่ค่ะ
อ๋อก็ประมาณเดียวกับหนูเลยที่แบบอันเนี้ยปายมาทำที่นี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับต้องออกหน้ากล้องอะไรอย่างงี้ใช่ไหมต้อง
อืม อืม
ถ่ายงานถ่ายนู่นถ่ายนี่ก็ต้องแต่งหน้าเพื่อให้ตัวเองดูดีตลอดเวลาเนาะ
ใช
อ๋อแต่ว่า
่
เอาจริงมันก็มีแบบกรณีที่แบบถ้าเราไม่แต่งหน้าเลยอะ
อืม
เราก็ดูเป็นคนที่แบบดูไม่ดูแลตัวเองไปด้วยนะอันนี้คือแบบอันนี้คือเรื่องจริงนะทุกคนดูว่าเอ้ยตัวเองจำเป็นนะบางคนอยู่หลังกล้องเขาไม่ต้องแต่งเขาไม่ชอบแต่งอะไรก็มีเยอะแยะไปแต่เราอะแค่อยู่ในฝั่งที่ต้องอยู่หน้ากล้อง
ใช่อันนี้จริงนะ อืม อ่า ต้อง เราต้องโชว์ความสวยความงามของเรา
มันเลยต้องแต่งใช่อะไรแค่นี้เฉยๆซึ่งอันนี้มันก็เป็นเรื่องปัจเจกบุคคลไปเนาะ
อ่า
อ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้สำหรับ EP นี้นะคะก็รู้สึกสนุกอยากแต่งอีกถ้าใครชอบนะคะก็ฝากคอมเมนต์แล้วก็
ค่ะ
EP ต่อไปเราอาจจะไม่ได้มา fast ขนาดนี้แล้วเราอาจจะมานั่งแนะนำกันดีๆแล้วนะคะทุกคนถ้าใครชอบนะคะคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
กดแชร์
Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่อง starcube ของเราด้วยนะคะจะไม่พลาดคลิปต่อไปอ่ะแล้วก็เราไปเจอกันใหม่ EP หน้าเนาะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีค่ะ